สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป Happy Halloween สองพันยี่สิบสาม มาท่านผู้ชมคันที่สี่ของเราก็คือระดับ Extreme นะท่านผู้ชมก็คือคันสีเขียว ถ้าใครอยากได้ระดับไหนก็เลือกกันก่อนได้นะท่านผู้ชม เราไม่จำเป็นต้องหาแบบตามลำดับนะ ว่าเหลือสองคันหรือเปล่า อันนี้คันที่สี่ของเรามา Extreme ให้หากี่ชิ้นวะเนี่ยยี่สิบห้าชิ้นนะท่านผู้ชมผลปรากฏว่า เท่ากับระดับ Hard เลยนี่หว่า ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเจอใต้นี้มาเราไม่จำเป็นต้องใช้บั๊กก็ได้นะเรามา ตามทางตรงนี้เลยท่านผู้ชมนี่เลี้ยวเข้ามาแล้วก็กดไปที่รูปตึกหนึ่งที นี่แล้วเราก็เข้าทะลุตรงนี้เลยเออ มาเก็บชิ้นแรกกันแล้วนี่ชิ้นที่หนึ่ง เราจะออกออกทางเดิมกดปุ่มเขียวแล้วเดินออก ได้เลยแบบชิวๆต่อมาชิ้นที่สองของเราก็คืออยู่ไหนไม่รู้ก็ เดินมั่วไปก่อนนะท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนอ่ะท่านผู้ชม แล้วมันอยู่ในน้ำป่ะวะลองดำน้ำดูดิ เฮ้ยท่านผู้ชมอ้าวผมเจอแล้วนี่ไง ชิ้นที่สอง ยี่สิบห้าชิ้นน่าจะหาไม่ยากหรือเปล่าไม่แน่ใจวะท่านผู้ชม มันระดับยากขึ้นมาไงมัน น่าจะยากหรือเปล่า มาหาในร้านต่างๆก่อนดิมีเปล่า ธนาคารบลูเฮเวนไม่มี ร้านนี้มีเปล่าไม่มี กาแฟสตาร์บุ๊กมีเปล่าไม่มี มันจะอยู่ไหนวะตรงนี้มีปะ อันแน่เอาซ่อนไว้นี่ก็ไม่บอกไม่มี <laughs> อยู่ไหนนะผู้ชมอีกตั้งหลายชิ้นนะ มันน่าจะไม่เอาไว้ที่เดิมหรือเปล่าอันนี้ก็ รอดูก่อนไม่รู้อ่ะ เราต้องมาดูแถวนี้มีเปล่าแถวโรงเรียนไง มีเปล่าวะท่านผู้ชม เอ้ยแกไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย โอ้ไม่ ฉันไม่เจอเลยเอ้ยท่านผู้ชมผมเจอแล้วนี่ไงอยู่ตรงนี้นะ ท่านผู้ชมดูสถานที่ดีๆโอเคนี่ใต้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ย ส้มๆเนี่ยเออ แล้วก็มาดูไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ไปข้างบนได้มีปะวะ บนโรงเรียนให้ท่านผู้ชมเหมือนผมจะเจอว่ะ สองชิ้นเลยนี่ไงชิ้นนี้ด้วยอยู่ตรงนี้นะ นี่เก็บไปเลยเอออันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะ ใกล้สีเทาๆหรือเปล่าเก็บไป เก็บไปดี อยู่ไหนอีกวะอยู่ในโรงเรียนผมขอดูในโรงเรียนให้ครบก่อนได้ปะ ดูในโรงเรียนก่อน มีไปในห้องเนี่ย เอ๊ะแต่มันผมจะเจออยู่โรงพยาบาลด้านนู้นเห็นปะ เดี๋ยวผมดูในนี้ก่อนผมจะจำไว้ว่ามันอยู่โรงพยาบาล มีปะในห้องเนี่ย ไม่น่ามีวะเอ้ยท่านผู้ชมผมเจอนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่อยู่ตรงนี้โอเคเก็บไป อยู่ตรง ที่รับประทานอาหารกลางวันในโรงเรียนนะท่านผู้ชมก็คือตรงนี้แหละ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าในโรงเรียนน่าจะไม่มีเยอะนะแต่เท่าที่แน่ๆที่ผม ชัวร์นะตอนนี้ก็คืออยู่ในโรงพยาบาล ในห้องผู้ป่วยของเรานั่นเอง ก่อนที่เราจะเข้าได้นั้นเราต้องเข้าด้านนี้ น่าจะอยู่ห้องที่สองหรือเปล่า นี่ห้องที่สอง ใช่ปะอ้าวไม่เห็น ยังไงห้องในห้องนี้ เจ็ด โอเคไม่มีว่ะหมดละโรงพยาบาล ใช่ปะน่าจะหมดแล้ว ดูที่สถานีดับเพลิงดิ มีปะ ไม่น่ามีนะผู้ชม ไม่รู้ผมเดา <laughs> มันดูเหมือนไม่เยอะนะเว้ยแต่มันก็น่าจะหายากกว่าเดิมเพราะว่ามันระดับยากขึ้นมาใช่ไหม มีป่ะแถวเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหลมีเปล่า ฮัลโหล อยู่ไหนท่านผู้ชมไม่มี ห้องนายกก็ยังไม่มีเลย มันจะอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ my god นี่ท่านผู้ชมนี่ไงมันมาอยู่นี่เหรอ โอ้อยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมนี่ดูดินี่ต้นไม้นี่บังอยู่ เก็บไปเลยชิ้นที่แปด <laughs> เอ๊ะทำไมมันหายากกว่าเดิมเลยวะมันซ่อนไว้แบบไม่คาดไม่ถึงเลยเดี๋ยวจะไปดูในโรงพักดีท่านผู้ชม เผื่อเขาเอาไปในคุกไง มีปะ ไม่น่ามีไม่เห็นเลย มีเปล่า ห้องนี้มีเปล่าห้องสอบสวนเฮ้ยอยู่ห้องสอบสวนนี่มีห้องนี้นะท่านผู้ชมที่มันเปิดประตูได้ในในคุกของเรานี่ไง สถานีตำรวจกระโดดขึ้นไปเออก้าวละ ก้าวแล้วท่านผู้ชม จะอยู่ไหนเอ่ยเราสนามเด็กเล่นน่าจะไม่มีไม่รู้อ่ะอืมไม่มีจริงอันนี้ไงท่านผู้ชมผมเจอละอยู่นี่ นี่ตรงนี้โอ้โหเก็บกระโดดไม่ถึงเอ้ยกระโดดไม่ถึงเออกระโดดไม่ถึงเอาบันไดก็ได้นี่ตั้งนี้ ปีนเอานี่ไงอยู่ตรงนี้นะ ร้านสมุดของเรา ไปหาที่ไหนอีกท่านผู้ชมโอ้โหอีกเยอะนั่นเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งทางเลยแล้วเราจะลองเข้ามาธนาคารดูท่านผู้ชมก่อนเข้าเราก็หยิบบัตรเขียวตรงนี้ก่อน แล้วเราก็เอามายื่นเข้าตรงนี้ อืมระเบิดสักหน่อยดิใช่ป่ะเราต้องใช้ความรุนแรง ตูมมีป่ะฮัลโหล เฮ้ยสัญญาณเตือนดังนี่ไงท่านผู้ชมผมเจอแล้วสิบเอ็ด โอ้ไม่สัญญาณเตือนดังฉันจะออกจากที่นี่ ฉันต้องออกจากที่นี่ยังด่วนแล้วรถใครมันไปจอดไปเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่ามันจะอยู่ไหนอีกวะ <laughs> อืมอยู่ไหนว่ามันไม่มีวี่แววว่าจะเห็นเลยไม่นะ เราต้องเจอท่านผู้ชมอยู่ไหน เราลองมาดูห้องชั้นล่างนี่มีปะวะ จะใช้ระยะเวลาการหานานจัด แถวนี้มีปะ เอิมมันไม่มีอ่ะแล้วมาดูห้องนี้ดิ อ่ามีมีมีห้องนี้นะผู้ชมห้องนี้นะที่มันมีที่ควบคุมอะไรต่างๆโอเค กดไปสิบสองละโอ้โหสิบสองแล้วอีกอีกเยอะอยู่นะ <laughs> ลองมาหาที่ตรงนี้ดินะผู้ชมมันชอบเอามาซ่อนปะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเหยียบตรงเหลืองๆแล้วก็กระโดดเอาไม่ได้ เหยียบไหมเออขึ้นไป มีปะ ฮัลโหลฮัลโหลมีไหมมีไหม เออมีอยู่ไหนวะเฮ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ปะ นี่ สิบสามแล้วท่านผู้ชมโอเค โอ้โหโอ้โหเยอะอยู่นะไหนเราลองมาดูในร้านต่างๆ อะไรไอศครีมมีปะ มีเปล่า เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจออยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยร้านไอศครีม โอเคอยู่ตรงนี้นะนี่เนี่ยเนี่ยร้านไอศครีมสีม่วง อยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยมันเอาซ่อนไปไหนอีก บอกฉันมาซะโดยดีรถจงเป็นของข้า ฉันจะได้รถแล้วมันเอาซ่อนแถวใบไม้อีกปะวะ มีเปล่าฮันแน่ฮันแน่ อยู่ตรงโบสถ์น่าจะไม่มีแล้วหรือเปล่า ท่านผู้ชมนี่ไง <laughs> มันซ่อนไว้แบบนี้เลยต้นไม้ต้นนี้นะท่านผู้ชมทางขึ้นตรงนี้นะใกล้ๆโบสถ์นี่ โอ้โหเราไปแบบนี้เลยเหรอนี่ไงเก็บไปละสิบห้าละโอ้โห ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะท่านผู้ชมก็ ครบแล้วอีกสิบชิ้นนะ ต้องไปในห้องเอเจนซี่หรือเปล่าเราลองมาดูดิ มีปะวะ ไม่น่ามีนะท่านผู้ชมหรือเปล่า เอ้ยเขากลัวเราเห็นขนาดนั้น <laughs> เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมาเจอทางออกพอดีว่ะอยู่ตรงฟุตมาดนี่นะ นี่นะตรงหลังคาฟุตมาดแล้วก็มาตรงเนี้ย นี่ไปมันจะอยู่ใต้ๆเดี๋ยวหาไปใช้ก่อน นี่ไปใช้มาส่องมันมืดละ เออ จะประมาณนี้นะสิบสิบหกแล้วโอ้โห อีตั้งอีตั้งเยอะเพิ่งหกโมง หกโมงเย็นแล้วในเกมนะ อืมชิ้นต่อไปมันจะอยู่ไหนแล้วเราลองขึ้นมาตรงที่แถวขับบลูกดิท่านผู้ชมมันจะเอามาซ่อนไว้แถวนี้ปะ ไม่ใช่ขับอันนี้ไม่ใช่ทางขึ้นคลับนี่ทางขึ้นคลับอยู่ตรงนี้ นี่ไง มีปะ มีนะฮะมีนะมืดขนาดนี้นะ มาดูฝั่งนี้ดิ อันแน่มีปะ อันแน่นี่ไงท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ เก้าอี้สีชมพูนี่นะ อืม อยู่ไหนว่าหาแบบนานเดี๋ยวผมลองซูมกล้องขึ้นมาดิ อืมอยู่แถวไหนวะ โอ้อยู่ไหนเนี่ยบอกฉันมาซะโดยดีให้ท่านผู้ชมมันผมจะเห็นอยู่ตรงนี้ปะ นี่ไงใช่ปะนั่นนะอยู่ที่ล้างรถตั้งประมาณนี้น่าจะได้ กระโดดนี่ไงเจอละสิบแปด โอ้โหอยู่ไหนอีกเนี่ยบอกฉันมาซะโดยดีมันจะครบแล้ว บอกมาเลยผู้พัฒนาผู้สร้างแมป อันนั้นใช่ปะมันใช่ปะท่านผู้ชมทำไมมันมันเอาไว้แบบนั้นเลยเหรอ เออบันไดตั้งประมาณนี้เก็บได้ปะ นี่ไงได้ละสิบเก้าโอ้โหท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะโอ้โหอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมนี่นี่เห็นไหม จะอยู่ตรงไหนอีกเออตอนนี้ผมซูมขึ้นมาแบบไกลนะท่านผู้ชมทำมุมกล้องให้มันกว้างๆนี่ไงท่านผู้ชมใช่ปะ บนฟักทองบนหลังคาร้านดินเนอร์เราเนี่ย ต้องใช้บันไดอีกปะต้องใช้บันไดในการขึ้นนี่ไงขึ้นไป นี่ไงเจอละยี่สิบ เราจะมาลองส่องในร้านดินเนอร์เราท่านผู้ชมมันมีปะ ซ่อนไว้แถวนี้ปะ ไม่น่ามีนะ ในห้องน้ำมีปะ เอ้ยในห้องน้ำมีเว้ยยี่สิบเอ็ดละ โอเค จะอยู่ตรงไหนวะท่านผู้ชม เราจะได้จริงปะเนี่ยรถเราเนี่ยอยู่มีป่ะโรงเรียนเด็กปะ ดูดีๆดิ อ้าวมันจะเจอเจอเฉยโอเค เอาบันไดตั้งไว้สูงๆ เอาบันไดเสียบไปแบบนั้นได้ปะเออแล้วก็ปีนนี่ถึงละยี่สิบสอง โอ้โหยี่สิบสองอันอีกเท่าไหร่อีกสามไปดูทะเลไปท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะแถวทะเล มันเรือยอชต์นี่ปะ มีปะในเรือ ไปดูห้องลับในเรือท่านผู้ชม นี่เข้ามาห้องน้ำ แล้วก็ตรงเข้ามาทะลุตรงนี้ เอานี่ไงเจอละยี่สิบสาม เฮ้ยอีกสองอันวะ สองอันอยู่ไหนวะ ยี่สิบสามแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยผมตรงว่านี่ผมเจอเฉยได้ไงยี่สิบสี่ <laughs> เอาไว้แบบนี้เลยเลยลูกพี่ โอเคก็ อีกอันเดียวนะก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนวะ ในนี้มีป่ะวะ มันจะมีห้องลับอยู่นี่นะท่านผู้ชม ผมก็หามาเยอะแล้วนะผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ก็ยังไม่ได้ไปส่องดูนะ เอาไปใช้ส่องเข้ามานะผู้ชม ในช่องหินตรงนี้มันจะมีทางเข้าเว้ย ตามผมเลยนะ ผีแห่มานี่เรียบร้อยเลยนะไม่รู้มีหรือเปล่าส่วนนี้เอานี่ไงท่านผู้ชมผมเจอแล้วโอ้โหอยู่ลึกๆแบบนี้เลยเหรอลูกพี่ ผมปลดล็อกได้แล้วท่านผู้ชมดูดีรถผมโคตรเท่เลย โอ้โห ท่านผู้ชมจำซุ้มประตูตรงนี้นะ ซุ้มประตูแถวๆโซนเนี่ย แล้วท่านผู้ชมก็เข้ามาช่องเล็กๆนี่นะ เข้าไปแบบนี้เลยเหรอโอ้โหนี่นี่ตรงเนี้ยหรือเปล่าที่ผมเก็บไปตรงเนี้ยโอ้โหแบบลึกมากเลย ฮะแบบนานไหนเรามาดูรถเราที่หน้าตาเป็นยังไงวะยังไงท่านผู้ชมคันเขียวๆนี่ล้อใหญ่มากบิ๊กฟุตเลยมีขวัญหน้ารถด้วยท่านผู้ชมดูดิฟังก์ชันเด็ดรถน่าจะนั่งได้หลายคนนะท่านผู้ชมก็จะมีมีโลงอยู่ด้านบนนะ ถือว่าการตกแต่งรถเกี่ยวกับฮาโลวีนก็ถือว่าเท่ดีนะท่านผู้ชมโอ้โหล้อแบบใหญ่มากท่านผู้ชม ดูดินี่นี่จอดใกล้ๆหลอดไฟก็ได้ดูรถนี่โคตรเท่เลย มีหน้าผีอยู่ข้างรถด้วยถือว่าเป็นรถคันที่ใหญ่มากสวยงามมากท่านผู้ชมโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถคันที่สี่ของเราก็ระดับ Extreme ก็ได้ไปที่เรียบร้อย ก็อย่าลืมที่จะลองมาหากันนะท่านผู้ชมถ้าใครชอบ ที่จะหาชิ้นส่วนแล้วก็ปลดล็อกรถโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ หาทั้งหมดยี่สิบห้าชิ้นนะไม่ได้เยอะนะระดับ Extreme ก็เหลืออีกคันเดียวหรือเปล่าที่ผมยังไม่หาโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายหาแบบนาน